จากตัวเงินตัวทองมาถึงเรื่องของนกปากห่างนะอยู่ที่อุดรธานีนะครับนกปากห่างมาจากไหนไม่รู้มาไม่น้อยมาอยู่ที่วัด พระต้องหนีฮะต้องหนีจากวัดเพราะเกรงว่าจะเกิดโรคระบาดชาวบ้านก็เดือดร้อนอันเนื่องมาจากว่านกปากห่างมาแยะเกินไปนี่เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่วัดมัชฌิมวงศ์รัตนารามบ้านเหล่าใหญ่อยู่ที่ตำบลแชแลอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีหลังจากที่ได้รับการร้องทุกข์จากชาวบ้านและก็พระสงฆ์บอกว่ามีนกปากห่างจำนวนหลายหมื่นตัว <laughs> ไม่รู้ใครนับเนี่ยนะหลายหมื่นตัวบุกเข้าไปอาศัยอยู่ในในวัดเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่อยู่ในวัดเนี่ยนะฮะทำรังออกลูกขยายพันธุ์ส่งเสียงดังรบกวนพระเณรและก็ผู้ที่ไปปฏิบัติธรรมในวัดจนชาวบ้านนะครับไม่กล้าไปวัดเพราะเกรงว่าจะติดโรคระบาดอะไรยังไง จากการตรวจสอบพบว่าวัดป่าแห่งนี้มีเนื้อที่ประมาณสักเจ็ดสิบไร่จะมีต้นไม้ขนาดใหญ่ต้นยางนาต้นสักต้นมะค่าต้นพยุงนะครับอยู่เต็มเลยและก็พบว่ามีนกปากห่างนะครับไปอยู่ที่นั่นทำรังไว้บนกิ่งไม้สูงๆนะครับต้นไม้นะฮะก็มีเยอะแยะเลยแล้วก็นกไปเกาะแล้วก็ขี้ลงมาแบบนี้นี่ขี้นกใบไม้จากเขียวๆเนี่ยขาวหมดเลยเนี่ยเนื่องจากว่าเจอขี้นกเข้าไปขาวแบบนี้นะครับทำให้ใบไม้ก็ไม่สามารถสังเคราะห์แสงนะครับเนี่ยยืนต้นตายก็มีบางต้นนี่เจอขี้นกเข้าไปนะครับที่พื้นก็ขี้นกก็เกลื่อนแบบนี้ขาวโพลนไปหมดเลยนะฮะที่ศาลาก็ต้องติดมุ้งกันติดมุ้งลวดกันนกไม่ให้เข้าไปในศาลานี่นะครับ
อา
จากการเรียนถามพระครูวิมลปัญญาพาสปัญโยภาสประธานโทษเจ้าอาวาสวัดป่ามัชฌิมวงศ์รัตนารามและก็นายกิติศักดิ์กิติราชนะครับมัคคนายกวัดเนี่ยบอกว่าวัดป่าแห่งนี้ตั้งอยู่จากห่างจากหนองหานกุมภวาปีเนี่ยหรือทะเลบัวแดงประมาณสัก สองถึงสาม กิโลซึ่งก็จะเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ ที่ผ่านมาก็จะมีนกนานาชนิดมาอาศัยอยู่ประมาณเมื่อสิบปีก่อนก็จะมีนกกระสาปากห่างบินมาเกาะนอนที่ต้นไม้ใหญ่ในวัดจำนวนมากนะครับแต่ก็ไม่มากถึงขนาดนี้ตอนแรกเจ้าอาวาสและก็ชาวบ้านก็รู้สึกไม่อะไรเพราะว่าอยู่ห่างจากโบสถ์ห่างศาลาห่างกุฏิพอสมควรแต่ปรากฏว่าแต่ละปีผ่านไปเนี่ยมีนกปากห่างบินมานะครับมากขึ้นมากขึ้นนะครับเขาเรียกว่าเยอะกว่านะทุกๆปีและก็ที่สำคัญไปทำรังบนต้นไม้ใหญ่ขยายลูกออกลูกออกเนี่ยขยายพันธุ์ไปเนี่ยส่งเสียงดังร้องเสียงดังมากเลยที่ผ่านมาเคยจุดประทัดไล่นะตอนแรกนกก็ตกใจบินหนีแต่ไม่นานนะฮะนกมันก็บินกลับมาอีกพอสิ้นเสียงประทัดว่าอย่างนั้น
ครับ
แล้วก็มีการขยายพันธุ์เพิ่มเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆทุกปีคราวนี้จุดประทัดไล่มันก็ไม่ไป <laughs> นี่ไม่ไปนะครับเนี่ยไม่สนว่าอย่างนั้นเถอะทำให้พระต้องไปแทนนี่พระต้องทิ้งกุฏิหนีฮะไปจำพรรษาที่วัดอื่นเคยทำหนังสือร้องเรียนไปที่นายอำเภอกุมภาวาปีทางปศุสัตว์ก็มาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรคสองครั้งส่วนสำนักงานอนุรักษ์ก็ออกมาสำรวจต่างๆที่ว่านี้ก็พบว่าเนี่ยนกเนี่ยโอ้โหมีทั้งหมดประมาณสักสี่ห้าพันรังว่าอย่างนั้นมีนกประมาณกว่า สองหมื่น ตัวแต่ก็ไม่สามารถขับไล่นกออกจากวัดได้นกมายึดมายึดวัดเจ้าของวัดก็คือพระก็เลยหนีไปดีกว่าว่าอย่างนั้นเอาฟังเสียงหน่อยนะครับทั้งพระและก็มัคคนายกฮะ
อา พระนี่ก็อยู่บ่ใครได้แล้วยามเข้าพรรษานี่เหม็นฉี่
เหม็นขี้นก
เหม็นฉี่นกโอ้ อยู่บ่ได้เลย ออกไปนี่ คันพูดธาตุบ่แข็งเนี่ยเป็นเป็นลมเลยเท่าไหร่ เสียงมันบ่เท่าใดดอกแต่ว่ามันปัญหามันคือฉี่มันกับ กับมันเฮ็ดให้ต้นไม้ที่เฮาต้นไม้เก่าๆใหญ่ๆเฮามันตายหมด
กุฏิก็อยู่บ่ได้
แม่นอยู่ทั้งหลังก็มีหมดนี่ขี้เต็มขาวหลังก็ลากเต็มหลังคา
เคย
สร้างความรำคาญเดือดร้อน มันมันมันกิน กินนี่ส่วนหลายเราก็สองกลัวเชื้อโรค สามก็เสียงสิไล่เฮ็ดจังไดก็แล้วแต่เพราะว่าถ้ามันอยู่มันมีแต่เดือดร้อน ก็คืออยู่กับอยู่นำกันกับมันบ่ได้
อ่านี่เป็นยังไงฮะคุณบรรจง
ครับ
เนี่ยนกมายึดวัดนะ
อืม
ทำให้พระทำให้ญาติโยมเดือดร้อนนะครับญาติโยมก็ไม่กล้าไปไปที่วัดเพราะเกรงว่าจะติดโรคติดเชื้อระบาดที่ว่าเนี่ย
ครับ อ๋อ
ก็จะหาให้ใครล่ะมาไล่มาไล่นก
คือมันก็อยู่ใกล้กับแหล่งเขาเรียกว่าทะเลบัวแดงพื้นที่ชุ่มน้ำ
เออเนี่ย ใช่ อ่า
มันเป็นแหล่ง เพาะพันธุ์แหล่งอาศัยของนกอยู่แล้วแถวนั้นนะครับ
ค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยในวัดมีต้นไม้ขนาดใหญ่
ครับ
มันก็เป็นที่อยู่ของนก
อืม
พระก็เลยอ่ะหนีหนีวัดดีกว่า
ครับ
อืม
เออ
ค่ะ
ก็คงต้อง เอ่อ วัดก็คงต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น
ฮะ
นะ
วัดหรือพระ
วัดหรือพระ
วัดทั้งวัดทั้งพระเนี่ย
ทั้งวัดเลย
เออ
ยกวัดออกไปเลย อ่ะ
<laughs> ก็ให้เป็นสถานที่อยู่ของนก
ที่อยู่ของนก เออ
ไหนๆมันก็อุดมสมบูรณ์แล้วตรงนั้น
เออ
อ๋อ
เออ นะฮะ
ค่ะ